ตาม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 ใช่คอร์ดนี้หรือเปล่า เอ๊ะสวัสดีครับผม Master Kirito นะครับวันนี้อยู่ในเกม Right to เฮ้ย ไม่ใช่ครับวันอยู่วันนี้อยู่ในเกม MotoGP สองพันสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ก็มาเปิดซีรีส์ใหม่กันเลย เย้ กับช่องผม อ่า เพราะว่าซีรีส์ก็มีแค่ Right to Right to Right to แล้วก็ Right to นะครับ ก็ไม่ไม่รู้จะลงเกมอะไรเลย ตอนนี้มี MotoGP สองพันสิบเจ็ด มาเพิ่งออกมา สองสาม วันนี้แหละ ครับ ก็เราจะไม่ได้เล่นเป็นตัวละครนะครับ คือไม่ได้เล่นเป็นตัวที่เป็นตัวของรอสซี่โรนัลโดแล้วก็มาเควสนะครับผมผมจะไม่ได้เล่นนะครับ ผมจะแยกไปอีกทีหนึ่ง ผมมันซีรีส์นี้ผมจะเล่นเป็นตัวผมคือผมสร้างครับ สร้างตัวแบบ สร้างตัวแรกคือ คือแบบผมสร้างผมเป็นคนเล่นไง คือเล่นนะครับ ก็ตามนี้ คือเราจะแยก <laughs> แบลลิ้นมันพันไม่ได้ใช้นานเอ้ยจะ ไม่ได้พูดนานนะครับ ก็คือว่ามันจะมี MotoGP สอง MotoGP สาม MotoGP หนึ่ง นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะไล่กันไปนะครับ เราก็จะ ไต่ระดับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เป็นมือใหม่ไต่ระดับไปเรื่อยๆ จนมาถึงลอสซี่ที่อยู่ MotoGP หนึ่ง หรือเปล่า MotoGP หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเค เรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า นะ เสียเวลาปากมาหน้าก็โอเค ไป อ่า ไปเลย ผม โอเค โอเค ผมสร้างตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่แหละตัวผม แต่ผมไม่ได้ตั้งชื่อเว้ย อ่า ตั้งชื่อเขาก่อนนะครับ ไม่รู้ผมจะเอาตรงนี้เป็นอะไร ผมเอาเป็นเจ็ดสองแล้วกัน เพราะว่า ที่จริงผมจะเอาเจ็ดหกเว้ย แต่มันไม่มีให้ โอเค เพราะว่าเนี่ยสดมาเจ็ดแปดเลย นะครับ ต้องเสือผมชอบแบบนี้ ชอบสีเหลือง โอเค แฮชแท็ก Master เจ็ดสอง เอ๊ะมันจะติดตูดเลย เอาอะไรดี อันนี้แล้วกันนะนะ โอเค เราก็สร้างตัวเสร็จแล้วนะครับ หมวกกันน็อกนี้แหละ ผมใช้หมวกกันน็อกนี้ ใช้นี้แล้วกัน ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> คืออะไร เสียงเกมอาจจะเบาหน่อยนะครับ อ่า สดมาเราจะได้ไปแบบเหมือนเราไปคัดตัวครับ เราจะไปคัดตัวเนาะ อ่า เราจะไปคัดตัวกันก่อนนะครับ เกมนี้ ต้องมีคัดตัวกันมากครับ โอเค นี่เราอยู่ เค ที เอ็ม นะครับ เราอยู่ค่ายของ เค ที เอ็ม พร้อมยัง พร้อมแล้วเราก็ลุยครับ จะเปลี่ยนเสื้อไปทุกฤดูหรือเราเปลี่ยนค่ายแล้วมันจะเปลี่ยนเสื้อเว้ย มันจะเปลี่ยนเสื้อเราไป เรื่อยๆเกมนี้เสียงรถจะแหลมหน่อยครับ
The riders have all lined.
เหมือนในในสนามจริงๆเลย ผมเปิดลำโพงอ่ะ ไม่รู้เสียงสะท้อนเข้าไว้ป่ะ โอเคครับ ไปกันเลย อ่า คือ MotoGP กับ Light ทู นะครับ ถ้าบอกว่าแตกต่างกันไหม ก็คล้ายๆกันแบบคล้ายคลึงนะครับ แต่ MotoGP จะเล่นยากกับ Light ทู นะครับ เพราะคนมันเยอะกว่า แล้วระบบมันขับเคลื่อนไม่ รู้สึกขับเคลื่อนมันไม่ค่อยคล่องตัว ผมเล่นแล้วมันไม่ค่อยดูดิ เหมือนผมเล่นไปเล่นมามันไม่ค่อย มันไม่ค่อยอ่ะ มันไม่เหมือน Light ทู อะครับ โอ้โห เขาเรียงเป็นระดับเลย เราจะไปอยู่ค่ายยามาฮ่าหรือฮอนด้าดีวะเนี่ย อือหือ อยู่ที่สิบหกครับ ตอนนี้มียี่สิบหกคน อยู่ที่สิบหก นำไปต้องสิบคนนะ รถนี้จะเหมือนกันหมดเลย คือเขาเริ่มต้นกันใหม่นะครับ เล่นกันสามรอบนะครับ เออเออเออชนแม่ง ไม่สิบ แทรกตัวเข้าไป แทรกตัวเข้าไป ที่สองแล้ว เราทำคะแนนดีๆครับ เผื่อเราจะได้แบบ เออแมวมองจะเยอะนะครับ เพราะว่าเราจะได้ไปเซ็นสัญญาค่ายไหนมั่ง ถ้าเราทำคะแนนน้อยๆ มันจะไม่มีค่อยไม่ค่อยมีเซ็นสัญญานะครับ มันจะได้แบบ แบบพวกค่าย ค่ายที่เราไม่ค่อยรู้จัก <laughs> เอาอย่างนี้เลยนะ โอเค รอบสองครับ แมป เนี่ยมันจะยากกว่าหน่อย ที่เก้าแล้ว โอ้โหที่สิบ โอ้โหลักษณะแม่ง เดี๋ยวเพิ่มเวลาเข้าไป เอ๊ะเราอยากดูที่หนึ่ง อือหือ คือเล่นโค้งผิดแม่งนำกันหมดเลย ในรถผมไม่แรงเลยวะ โคตรแตกต่าง โคตรแตกต่าง โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว หลุดโลหลุดโล เอ๊ะ เราขอทวงบัลลังก์ตัวเองคืนได้ไหม ชนตูดกันไปทีนึงครับ อือหือ ขอยี่สิบเหมือนเดิมดีกว่า เอาไม่ขออะไรมาก เอ้ยโดนแซงหมดเลย รถเหมือนกันแซงกันแทบไม่ขึ้นอ่ะ ต้องเล่นจังหวะโค้งดีๆครับ อ่าเราจะออกลูกได้เห็นไหม เมื่อกี้ผมจะออกลูกอ่ะ โค้งมันไม่เหมือนไลท์ทัวร์ครับ มันเล่นยากกว่า โอ้โค้งกินทีมากโอ้ย ลงมาไงเนี่ยมาไงครับ อือหือ เนี่ย อือหือ อืมเลขที่สิบสี่วะ โคตรจะเอา ไอ้ที่สี่ครับ ได้สิบหกอ่ะ อือหือคะแนนไม่ดีเลย ไปอีกสนาม เกมนี้จะไม่มีแต่งรถนะ แต่งก็ได้แต่งรถลายอะครับ อาจจะไม่ดูนะครับ เราก็จะข้ามๆไปเลย
In just a few moments, the Aragon.
มันจะเสียเวลาคลิป ไปเลย อือหือ เสียงนี้บาดใจมาก แบบคนแม่งต่อยาวเลยอะ หลุดลู่ละเลยมันหลุดง่ายมากเลยครับ ผมไม่รู้ผมแทรกมาจากไหน หลุดฝูงมาครับหลุดฝูงมา ว่าไงจังหวะนี้ โค้งนี้ลุ้นครับลุ้นครับเออได้สิบไปแล้วโอ้ยโค้ง นึกว่าผมจะปล่อยหน้าไปแล้ว อือหือ แบบแถวนี้เรียนเรียนตาม เราอยู่เป็นผู้รอดแปดคนนะครับ <laughs> โอ้ย โอ้ล้มล้มล้มเดี๋ยว ต้องยอมมันนะเดี๋ยวมันล้ม อือหือ อือหือยังไงจังหวะนี้ กินกันไม่ลงครับ ในจังหวะนี้ อือหือพุ่งรอบสอง สกิล สกิน สกิล อืมยังไงจังหวะนี้ โอ้โหยังไงจังหวะนี้ เออได้ที่เจ็ดครับ ไงจังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้ เอาโค้งต้องแซงครับอือหือ เฉียวเฉียวชิว ผมโค้งมันอุบาทไปปะ เอ้ยยังไงจังหวะนี้ เฮ้ยนายนายมาเบียดเราเองนะ เดี๋ยวนะครับเมื่อกี้ผมขับเอียอะไรวะ ไม่รู้ครับไม่เห็นผมไม่ได้ทำ <laughs> ในจังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้ อืม เออ หายังไงยังไงคุณแม่งผมจริงจังไง จังหวะนี้ยังไงครับ อือหือ ยังไงจังหวะนี้ครับ อือหือ โอ้โอ้โอ้เมื่อกี้ผมไม่ได้ดู โอ้โอ้หลับตาทีแม่งกูชีวิตกูเปลี่ยนอะไรล่ะ อือหือมาจากไหนวะ จังหวะนี้ยังไงเอ้า อือหือ ยังไงจังหวะนี้อยู่ไหน โอ้ยังไงจังหวะนี้ สุดยอดสุดยอด อือหือเรื่องที่แปดว่ะ น่าจะวันที่เก้า ลืมดู ชื่อครับคะแนน นี่คะแนนมาแล้ว นี่มันบอกเลย ไงเราอยู่ MotoGP นะครับ อยู่ MotoGP สาม อยู่กับนี่นะ ให้อยู่คนไทยด้วย ซี เอส โอเคผมอยู่นี่แหละโอเควันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ก็เจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันเพราะว่าเราจะย้ายค่ายไปเชียร์นี่นะครับก็ตอนนี้ก็จบแล้วอีก part หนึ่งนะครับผมอยู่ นี่ Moto สามแล้วครับ อยู่ข้างบนขวาเลย โอเค เจอใหม่คลิปหน้าครับผม แต่ถ้าคุณชอบกดถูกใจนะครับ กด subscribe ผมด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ผมทำ ซีรีส์นี้อีกก็อย่าลืมกระทืบไลค์ครับ กระทืบไลค์กระทืบ sub นะด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาแล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับผม ปิ้วเจอกันใหม่ ว้าว